การบริการประชาชนของสถานีตำรวจทั่วประเทศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ชาวบ้านที่มีความเดือดร้อนเดินทางเข้ามาแจ้งความกับโรงพักแต่ละโรงพักนะครับ ซึ่งถ้าหากให้บริการที่ดี ชาวบ้านก็มีความสุขในการให้บริการในครั้งนั้นสน.ยานนาวาก็เป็นอีกสถานีตำรวจหนึ่งนะครับที่ให้บริการประชาชนที่ดี จนได้รับรางวัลจากปปช.นะครับในเรื่องของความดีความโปร่งใสประจำปีในการให้บริการประชาชนนะครับ สิ่งสำคัญที่ทางสน.ยานนาวาได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ มาจากอะไรไปพูดคุยกับผู้กำกับสน.ยานนาวาครับ
ในส่วนของสน.ยานนาวาครับเป็นปีที่2นะครับที่ทางสน.เองเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการในการประเมิน คุณธรรมและความโปร่งใสในการ ปฏิบัติงานนะครับของสถานีตำรวจเป็นปีที่2ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเราได้ รับ รางวัล หรือได้คะแนนอยู่ในช่วงเกณฑ์ที่ดี นะครับแต่ก็ยังมี บางจุดนะครับที่ บางตัวชี้วัดเนี่ยยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับซึ่งในปีนี้ครับพอเรารู้ถึง จุดหรือตัวชี้วัดที่ยังไม่ดีปีนี้เนี่ยเราก็ได้มาปรับปรุงและพัฒนาแก้ไข ในตัวชี้วัดทั้ง3ตัวชี้วัดทำให้คะแนนในภาพรวมครับของเราเนี่ย ถึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศครับ ตัวชี้วัดที่ทางปปช.เขากำหนดมาในการที่จะพิจารณาครับว่ามีตัวชี้วัดหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับซึ่งก็พอที่จะจำแนกออกได้ว่าออกเป็น3กลุ่มกลุ่มหนึ่งครับคือการประเมินความพึงพอใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลยานนาวาเองนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ที่นี่นะมาเกิน1ปีอันนี้คือกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มที่2นี่ก็คือกลุ่มการประเมินของผู้ที่มาใช้บริการงานบนสถานีตำรวจซึ่งก็ประกอบไปด้วยงาน5ฝ่ายคืองานสอบสวนงานป้องกันปราบปรามงานสืบสวนงานจราจรและงานอำนวยการอันนี้คือกลุ่มที่2กลุ่มที่3ก็คือการเปิดเผย ข้อมูลที่เป็นเรื่องของแผนปฏิบัติของสน.เองก็ดีของแต่ละฝ่ายก็ดี งบประมาณ หรือว่าเรื่องของคู่ค้าหรือว่าในเรื่องของพัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับเป็นการเปิดเผยข้อมูลว่าในแต่ละรอบ1ปีเนี่ยแต่ละเดือนนะครับทางสน.เนี่ยทำหรือปฏิบัติไปตาม ช่วงระยะเวลาที่กำหนดให้หรือไม่อย่างไรทั้ง3ตัวเนี่ยครับจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะ กำหนดกฎเกณฑ์ว่าทางแต่ละสน.เนี่ยได้ปฏิบัติเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ระดับไหนนะครับในส่วนของการปรับปรุงแก้ไขก็อย่างที่ผมได้นำเรียนตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าเมื่อเรารู้จุดว่าเรา ไม่ดีตรงไหนแล้วก็พัฒนาตรงนั้นนะครับอันดับแรกเนี่ยผมย้ายมาจากที่สน.วังทองหลางนะครับเมื่อต้นปีประมาณเดือนกุมภาพันธ์ผมก็มาเริ่มวางแผนก่อนว่าสิ่งที่สน.จะต้องปรับปรุงอะไรบ้างเมื่อเรารู้จุดถึงปัญหาแล้วเราก็มาอธิบายให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้ปฏิบัติเข้าใจ170 คนนะครับก็คือจำนวนของเจ้าที่ตำรวจที่อยู่ที่นี่ปฏิบัติงานที่นี่ทั้ง5ฝ่ายแต่ละฝ่ายผมก็จะชี้แจงว่าฝ่ายสอบสวนหน้าที่การปฏิบัติที่จะต้องดูแลประชาชนให้บริการประชาชนบนตำรวจเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับงานจราจรตัวชี้วัดอะไรบ้างงานสืบสวนก็ทุกอย่างเราก็ต้องมาอธิบายจนทุกคนเข้าใจ หลังจากเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็จะต้อง ไปปฏิบัติ ตามสิ่งตามกฎเกณฑ์นั้นที่เรากำหนดไว้ในเบื้องต้นนะครับประกอบกับทางสำนักงานแห่งชาติเนี่ยได้มี การกำหนด เขาเรียกว่าการให้บริการประชาชนการยกระดับนะครับเพราะนั้นก็คือเราทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับก็จะสอดคล้องกันทั้งเรื่องของการยกระดับการให้บริการประชาชนนะครับของสำนักงานแห่งชาติกับการ ประเมินโครงการคุณธรรมและความโปร่งใสก็จะสอดคล้องกันนะครับทำให้ทั้งสองโครงการเนี่ย เสมือนว่าเราทำ ปฏิบัติหน้าที่หนึ่งอย่างก็จะได้ผลการปฏิบัติในทั้งสองโครงการครับ อันดับแรกเนี่ย ผมเองก็ชี้ให้กับตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่บนสถานีตำรวจเนี่ยได้ทราบก่อนเลยว่าประชาชนที่เข้ามาบนโรงพักเนี่ยจะต้องมีอะไรสักหนึ่งอย่างนั่นแหละที่เขาเองต้องมาติดต่อประสานงานกับใครสักคนหนึ่งนะครับไม่มีใครมาสน.แล้วจะมานั่งตากแอร์เฉยๆทุกคนที่มาจะต้องมีธุระปะปางกับเจ้าที่ตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาแจ้งความก็ดีมาลงบันทึกประจำวันก็ดีมาติดต่อประสานงานต่างๆก็ดีนะครับอันดับแรกเนี่ย ประชาชนเข้ามาถึงเนี่ยเขาจะต้องได้รับการแนะนำ นะครับหรือสอบถามจากเจ้าที่สักคนหนึ่งนะครับผมเลยกำหนดให้มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับทุกคนที่เข้ามาบนโรงพักเนี่ยก็จะเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็จะสอบถามว่ามาติดต่อหรือมาพบใครนะครับอันดับแรกและก็จะนำนะครับถ้าผู้นำส่วนก็จะนำชี้นะครับว่าโอเคไปนั่งคอยตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกับผู้ช่วยร้อยเวรครับเสด็จประจำวันในการที่จะติดต่อประสานงานในเบื้องต้นนะครับหรือการมาติดต่อเยี่ยมผู้ต้องหาพาไปพบสิบเวรหรือการมาติดต่อในเรื่องของงานอำนวยการต่างๆก็จะพาหรือแนะนำไปต่างๆว่าจะไปห้องนู้นห้องนี้ต่างๆนะครับก็อันดับแรกนี่คือสิ่งสำคัญนะครับอันที่2แล้วเนี่ยหลังจากที่เขาได้เข้าไปสู่ไปพบกับเจ้าหน้าที่ต่างๆแล้วเนี่ยพันธสัญญาที่เราได้ทำไว้หรือเราที่ตั้งไว้ว่าถ้ามารอพบเจ้าหน้าที่แล้วไม่เกินแบบในเรื่องติดต่อผู้ต้องหาติดต่อที่จะเยี่ยม ผู้ต้องหาเนี่ยจะต้องใช้เวลารอกี่นาทีมาลงบันทึกประจำวันเอกสารหายต้องใช้เวลานานกี่นาทีหรือการจะไปติดต่อประสานงานอะไรอย่างนี้ครับก็จะ มีพันธสัญญาที่เรากำหนดไว้ให้ไม่เกินไม่ได้รอนานจนถึงขนาดว่าเอ้าแล้วทำไมนั่งรอจนนานแล้วไม่มีใครมาพบไม่มีใครมาพูดด้วยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยการติดตามประเมินผลของผมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าสถานีหรือหัวหน้างานต่างๆรองผู้กำกับนะครับทางสน.ยานนาวาเองกำหนดให้มีการประชุมนะครับ วิเคราะห์สถานภาพอาชญากรรมรวมถึง การประชุมบริหารประจำสัปดาห์ทุกวันพุธเวลา บ่ายโมงครึ่ง ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในรอบ1สัปดาห์จะถูกนำมาพูดคุยกันจะถูกนำมาแก้ไขกันโดยการประชุมร่วมกันทุกฝ่ายฝ่ายสืบสวนป้องกันปราบปรามฝ่ายสอบสวนฝ่ายอำนวยการฝ่ายจราจรจะมานั่งคุยกันแล้วก็หารือกันเพื่อให้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและก็จะเป็นเกณฑ์หรือเป็นมาตรการในการดำเนินการในสัปดาห์ต่อๆไปครับ เรื่องของชุมชนเนี่ยทางสน.ยานนาวามีทั้งหมด18ชุมชน หลักๆแล้วเนี่ยในหน้างานที่เกี่ยวข้องแบบตรงๆเลยคืองานป้องกันปราบปรามในส่วนที่เป็นของตำรวจชุมชนสัมพันธ์นะครับ ในรอบ1สัปดาห์ต่อ1ครั้งนะครับหรืออย่างน้อยเนี่ยในรอบ1เดือนเนี่ย3ครั้งนะครับเราจะมีการลงตรวจชุมชน การตรวจชุมชนเนี่ยทุกฝ่ายทุกหน้างานจะต้องมีระดับสารวัตรหรือรองผู้กำกับเนี่ยเข้าไปพูดคุยทุกครั้งเพื่อไปที่จะไปรับทราบปัญหานะครับหรือไปช่วยกันแก้ไขปัญหาบางชุมชนมีปัญหาเรื่องกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่เข้ามาจับกลุ่มอยู่บริเวณปลายซอยบางชุมชนมีปัญหาบุคคลวิกลจริตชอบมานั่งกลางค่ำกลางคืน บางคนมีปัญหาส่งเสียงดังจาก ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์บางชุมชนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างที่ยังมืดบางชุมชนมีปัญหา ไม่เหมือนกัน นะครับพวกนี้เนี่ยครับเราอย่างที่บอกครับว่าในรอบ1สัปดาห์เราประชุมกันทุกวันพุธอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยครับ ฝ่ายชุมชนสัมพันธ์นะครับจะต้องเอาปัญหาของชุมชนมาสรุปมาพูดคุยกันและข้อมูลอย่างที่ผมนั้นได้นำเรียนครับว่า ประชาชนผู้มาใช้บริการนะครับก็คือส่วนหนึ่งของการเกณฑ์ระดับการประกันให้คะแนน ของการประเมินครั้งนี้นะครับในส่วนของงานป้องกันปราบปรามเนี่ยนะครับเมื่อเราเข้าชุมชนเนี่ยเราก็จะเข้าไปพบกับชุมชนชาวบ้านภาพการปฏิบัติในชุมชนก็จะเกิดเป็นภาพบวกสิ่งพวกนี้เนี่ยคือผมก็จะให้เขาได้ประเมินว่าการที่ตำรวจเนี่ยมาพูดคุยกันมาเจอกันในรอบ1สัปดาห์เนี่ยไปชุมชนนี้ชุมชนนี้เนี่ยทางชุมชนรู้สึกยังไงขึ้นบ้างนะครับปัญหาสะท้อนมามีอะไรบ้างแล้วสิ่งต่างๆที่เราพบปัญหาแล้วเราไปแก้เนี่ยนั่นคือผลบวกหรือความชื่นชมความชมเชยขอบคุณจากทางชุมชนที่จะมอบให้กับเรารถติดคือปัญหาอันดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเย็นหรือช่วงเช้าอย่างช่วงเช้าเนี่ยเราพบว่าปัญหาเนี่ยจะเกิดจากอะไรอันนี้ผมไม่คงไม่จะโทษว่าเป็นปัญหาของสถานศึกษาที่เป็น ที่ทำให้เกิดปัญหารถติดนะครับแต่ว่านั่นคือปัญหาจราจรที่เกิดขึ้นจริงและในช่วงเย็นก็เหมือนกันนะครับหลังจากที่ ช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับถนน สุรศักดิ์หน้าสน.เราเนี่ยจะเป็นจุดศูนย์รวมที่จะเลี้ยวขวาเพื่อจะออกไปราชพฤกษ์กาลปพฤกษ์ออกไปทางฝั่งธนนะครับแต่รถที่มาจากถนนสุรศักดิ์ลงมาเนี่ยเรารับจากทางด่วนสีลมลงมาเรารับจากเจริญกรุงลงมาเรารับจาก ถนนพระราม 4 ลงมาจากสีลมลงมาแล้วจะมาติดตรงนี้อันนี้ก็คือบางทีบางครั้งก็เป็นกายภาพแต่สิ่งสำคัญแล้ว จราจรนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจในสภาพการจราจรการปล่อยให้ไฟแดงติดนานเสียจนเกินไปจนทำให้ประชาชนเขารู้สึกว่ามันไม่ไหวละมันนานละมันก็ไม่ได้เราต้องรู้จักการบริหารต้องเข้าใจว่าความเข้าใจของประชาชนคืออะไรเราปล่อยให้แต่ละฝ่ายไปเป็นต้นนะครับเราจะให้ไปบริหารงานไฟไปพร้อมๆกันหลายๆด้านนะครับหมุนกันไป อันดับที่2เนี่ย สังคมของชุมชนยานนาวานะครับจะเป็นทั้งสังคมเมืองและสังคมของชุมชนโดย ควบคู่กันไปสังคมเมืองเราจะเห็นอาคารสูงนะครับสำนักงานอยู่ริมถนนสาทรแต่ สังคมที่เป็นชุมชนจริงๆบ้านพักอาศัยจริงจะเป็นแนวถนนจันทร์ทั้งหมดชุมชนต่างๆอย่างที่ผมนำเรียนเบื้องต้นว่าเรามี18ชุมชนตรงนี้ตำรวจสน.ยานนาวาทั้งทุกฝ่ายทั้งฝ่ายป้องกันปราบปรามเองก็ดีนะครับฝ่ายที่จะต้องเกี่ยวข้องกับชุมชนนะครับฝ่ายสืบสวนเองก็ดีจะต้องปรับทัศนคติจะต้องปรับการทำงานให้เข้ากับภูมิประเทศด้วย นะครับว่าสังคมชุมชนสังคม ที่เป็นลักษณะการทำงานเช้ากับเย็นเนี่ยเราจะต้องมีแนวทางการป้องกันยังไงการปรับแผนการตรวจการตรวจสอบชุมชนการตรวจสอบอาคารต่างๆเราต้องทำยังไง ความภาคภูมิใจผมมีแน่ๆครับเพราะว่าผมย้ายมาจากสน.วังทองหลางเนี่ยช่วงของต้นปีนะครับกุมภาพันธ์ปี66ตอนที่ผมมาผมก็เป็นโจทย์ที่ผมจะต้อง ตั้งเอาไว้และผมจะต้องแก้ไขโจทย์ตรงนี้ให้ได้นะครับ3เดือนแรกกุมภามีนาเมษาผมตั้งใจจะมาพัฒนาสถานที่ก่อนอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องมีการปรับปรุงสถานที่ก่อนเพราะสถานที่เราเหมือนบ้านของเรา ผ่าน3เดือนแรกไปนะครับผมมาดูเรื่องของการพัฒนาคนว่าเราจะทำยังไงให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมีการปรับ ความคิดใหม่ปรับทัศนคติใหม่สร้างทัศนคตินะครับโดยการ ผมต้องให้เขาก่อน สวัสดิการต่างๆที่ตำรวจชั้นผู้น้อยควรต้องได้เขาต้องได้รับนะครับสิ่งต่างๆที่เขาควรจะต้องได้รับจากผู้บัญชา เราต้องให้เขานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเองก็บอกว่าสุดท้ายนะครับพวกเราถ้าพวกเราได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนที่ผู้กำกับพูดนะครับเราเองจะเชื่อว่าบั้นปลายสุดท้ายเราเองจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็การกระบวนการการให้บริการต่างๆซึ่งอย่างเนี้ย ผมก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่ผมพูดเมื่อวันนั้นที่ผมมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์กับผ่านไป 6-7 เดือนเนี่ยมันเป็นตามที่ผมพูดจริงมันสำเร็จโดยมีตัวชี้วัดที่ ยืนยันได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงว่าเราทำได้ โรงพักยานนาวานะครับเป็นโรงพักที่อยู่ติดถนนนะครับแล้วก็มี ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยนะครับมากในแต่ละวันนะครับแต่ที่จอดรถเราน้อยนะครับทุกครั้งที่ผมเห็น รถเข้ามาโรงพักแล้วไม่มีที่จอดรถเนี่ยผมจะให้จราจรหรือให้กับตำรวจที่เดินผ่านอยู่บริเวณนั้นนะเข้าไปสอบถามก่อนเลยว่า เข้ามาติดต่ออะไรและให้ช่วยจัดการบริการในเบื้องต้นอันนี้คือข้อแรกเมื่อเขายังไม่ได้ลงมาจาก รถเลย และผมก็จะนำสิ่งที่ผมทำอย่างเงี้ยถ่ายทอดให้กับผู้ปฏิบัติทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนที่เขาคือผู้ที่มาติดต่อโรงพักบางทีเขาไม่รู้หรอกครับว่าเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรเราคือใครเราก็ไม่รู้หรอกครับแต่ทุกคนจะต้องใช้แพทเทิร์นรูปแบบเดียวกันว่าสอบถามไปพูดไปถามหรือว่าเข้ามาใครและก็แนะนำเขาจนกระทั่งไปส่งให้เขาถึงพบกับเจ้าหน้าที่คนนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำให้ลูกน้องเห็นลูกน้องก็ทำตามแล้วผมก็จะ เขาเรียกว่าต้องบอกให้กับสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าผมมั่นใจนะครับว่าตำรวจยานนาวาณเวลานี้นะครับมีความพร้อมนะครับที่จะให้บริการประชาชนบนสถานีตำรวจเป็นนโยบายหลักของตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วนะครับเรื่องของการยกระดับการให้บริการประชาชนมีความพร้อมและก็จะทำให้บริการให้ประชาชนได้ประทับใจครับ